สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำน้ำพริกกะปิค่ะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ ทานได้หลายคนค่ะค่ะก็จะมีกะปินำไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะก่อนที่จะนำมาทำนะคะนี่เราก็ใส่ไมโครเวฟมาเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำมะนาวกระเทียมผงชูรสใครไม่ชอบตัดออกถ้าทำทานเองไม่ใส่ก็ได้นะอร่อยเหมือนกันค่ะค่ะก็จะมี มะเขือพวงกุ้งแห้งนำไปต้มนะคะต้มพอเดือดแล้วก็วางพักให้เย็นสนิทค่ะค่ะจากนั้นก็จะเป็นพริกจินดาแดงลงมือทำเลยค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะนำกุ้งแห้งที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นนำ ลงไปปั่นก่อนปั่นให้ขึ้นฟูก่อนนะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นเนื้อฟูขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกค่ะ เราก็จะใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ น้ำตาล น้ำมะนาว คั้นสดนะคะ ผงชูรสใครไม่ชอบตัดออกค่ะใส่เล็กน้อยก็พอเพราะว่า น้ำพริกเราอร่อยอยู่แล้วนะ ใส่ไปสักเล็กน้อยก็พอ ค่ะจากนั้นนำไปปั่นให้เข้ากันค่ะ ค่ะเราก็ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะ จากนั้นเราจะไปทุบมะเขือพวงค่ะ ไปทุบหรือไปโขกก็ได้นะ เอาพอแตก ค่ะจากนั้นเราก็มา ทุบมะเขือพวงค่ะเอาแค่พอแตกนะ ค่ะเราก็จะเอาแตกประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ เทเลย ในโถเลยค่ะ จากนั้นใส่มะเขือพวง ใครจะใส่พริกขี้หนูสวนก็ได้นะ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ ส่วนถ้าน้ำข้นไปให้เราเติมน้ำได้นะ แล้วแต่เราชอบเลย ให้เราชิมรสชาติได้ตอนนี้เลยนะ น้ำพริกกะปิก็จะมีออกเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะ 3 รสนะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม 4 รสค่ะ เราสามารถชิมได้ตอนนี้เลย นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จะเป็นผักต้มผักลวกได้หมดเลยค่ะ มีปลาทูทอดชะอมทอดนะคะ น่าทานมาก รสชาติเข้มข้นค่ะ ค่ะ น้ำพริกกะปิสูตรเข้มข้นแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ